หวัดดีเพื่อนๆนี่คือไม้ถูพื้นเซอร์ไม่ถึงมาไม่ถึงหกสิบบาทกดในตะกร้าเลย ยืดได้ กดได้ยาวได้ออตะกร้าอยู่กว้างนี้ เป็นไม้ถูพื้น ราคาถูกเรามาพิสูจน์เลยว่าไอ้ไม่ถึงหกสิบบาทเนี่ยมันใช้ได้ได้มั้งนะขั้นตอน ร้อย ต้องการยาวหมุน ดึง ล็อก ไปเลยวิธีการทำไป การแหกตู้บอดี้ก้นตกนี่ นี่บานลองคิดมามาเลย อ่ะขึ้นมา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  อ่าทู่ทู่ทู่ อ่าอ่าขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา อ่านี่ ก้าวตามซอกตามซอยได้นี่ นะราคาไม่ถึงหกสิบบาทเพื่อนๆกดเลยครับ นะกำลังลดราคา นี่ตู้ปืน ตู้ก้าวตามซอกตามซอยได้ได้ นี่ นี่ก้นซอกพอดีเพื่อนเพื่อน นี่ โอ้โหต้องการแนะนำ เอาน้ำออกบิดถึง อ่าร้อย จมน้ำไหมตู้ต่อ กดยึดมันง่ายเจ๋งหรอก ตู้ตู้ นี่นี่ ตู้เก้าตู้เก้าไม่ต้องพึ่งแม่บ้านก็ได้ ราคาหกสิบบาทตู้เองก็ได้ ตู้เล็ดเราปิดทูด ดึง ก้าวร้องมุนมุนมุน บิดน้ำบิดน้ำ เห็นไหมความทักหมก นะแล้วก็ไปจุ่มน้ำ นะตู้ต่อ หลัดกันตอนนี่หก ไม่ถึงหกสิบบาทพี่น้องเก็บตาไปล้าง มุน ปรับสั้น ล็อก ปาไปมุนไปจุ่มน้ำมุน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  สั่งเสือในตะกาเลยเก็บเก็บก็กำลังลดราคาไม่ถึงหกสิบบาทไปเลยว่าตาไรกดเลย ไปก่อนแค่นี้สวัสดีครับ